เฟอร์นิเจอร์ของม้าไม้ผลิตจากไม้อะไรคะ
ม้าไม้เนี่ยจะเลือกใช้ไม้มะค่าไม้เต็งไม้แดงที่เป็นไม้ที่แข็งกว่าไม้สักนะคะอย่างไม้มะค่าเนี่ยเขาจะทนปลวก อย่างไม้เต็งเนี่ยเขาจะเหนียวแล้วก็เนื้อละเอียดจะเหมาะสำหรับทำเฟอร์นิเจอร์ outdoor โดยเฉพาะส่วนไม้แดงเนี่ยเขาจะทนไฟด้วยทนปลวกด้วยนะคะทำพวกหมอนรางรถไฟ หรือไม่ก็ทำเกวียนสมัยโบราณไม้ประดู่เนี่ยก็คนจีนกับคนญี่ปุ่นเนี่ยก็ชอบทำเครื่องเรือนทำเกวียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางร้านเราเนี่ยก็เวลา จะผลิตของให้ลูกค้าปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำการไปคัดไม้ก่อนไปซื้อไม้คัดไม้ตามขนาดที่ลูกค้าสั่งมาใช่ไหมคะ โดยที่เราจะใช้ไม้ เก่าแห้งน้ำ ที่เป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้เก่าที่แห้งน้ำแล้วเนี่ยน้ำมันระเหยออกไปแล้วมันจะเหลือแต่ความแข็งความแก่นของเนื้อไม้บวกกับความเป็นไม้เนื้อแข็งอีกมันก็ยิ่งจะแข็งแรงกันเข้าไปใหญ่เลยนะคะเราก็จะคัดไม้พวกนี้ เอามารีดเพื่อให้เอาเนื้อไม้เก่าเนี่ยให้หลุดออกไปแล้วก็จะเหลือเนื้อไม้ที่สวยงามที่แต่ละไม้แต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีลายแล้วก็มีสีที่แตกต่างกันแล้วหลังจากนั้นก็จะเอามาตัดเอามาประกอบแล้วก็ขึ้นงานขัดงานแล้วก็เอามาทำสีส่งลูกค้า